สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ ผมเพิ่งเห็นว่าอาหารเราตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งล้านกิโลแคลละ ซึ่งอันเนี้ยยังไม่รวม ตัวไอ้นี่เลยนะ เนี่ย ตัว ตัว meat ที่เป็นเนื้อไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ ประมาณกี่กิโลเดี๋ยวผมขอดูก่อน แปลว่าผมคำนวณไว้หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลสิบสองกิโลเนี่ย เท่ากับสามหมื่นสองพันนั่นเท่ากับว่าเนื้อตรงนี้ประมาณสามแสนกิโลแคลอรี่ บ้าไปแล้ว ถามจริง ทำไมมันโหดขนาดนั้นน่ะ ทีนี้เนี่ยพอพอมาดูอย่างเงี้ย เท่ากับว่าตัว farm lump เนี่ย ที่เราเอาเอาพีชมาผลิตข้าวโพดใช่ไหม แล้วเอาเมล็ดข้าวโพดไปเลี้ยงปลาเนี่ย มันมันโคตรแบบ ต้องพูดว่าไงดีอ่ะ มันมันทรงพลังมากเลยเนี่ย ดูดิ ตอนนี้คือแม้กระทั่งเนื้อพาชูของผมเนี่ย ก็ยังมีถึง เก้าหมื่น กิโลแคลอรี่ครับ แม้ว่าเราจะให้มันไปวันละหนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล เราก็ยังเหลืออีกเก้าสิบกิโลอย่างนั้นเหรอในตู้เย็นของเราบ้าไปแล้ว แถมยังมีตัว Jawbo fillet อีก มีเนื้อปลาฉลามอีก คือแบบ เฮ้ยมันเกินไปแล้วผมว่าอันนี้ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าลายผลิตอาหารของเรามันทรงพลังขนาดนี้นะ ผมว่าผมเปลี่ยนแผนใหม่ เดี๋ยวเรา ตรงนี้เดี๋ยวผม cancel กันเอ้ยไม่ cancel เนี่ย เราจะปรับความสำคัญตรงนี้ไปที่หนึ่ง จากนั้นเราจะเริ่มเคลียร์ด้านบนตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ย ถามว่าทำไม เพราะผมมองว่าเดี๋ยวเราจะเว้นช่องไฟไว้ตรงนี้เอาไว้ทำทางขึ้นลง แล้วเราผมจะสร้างตัวออกซิเจนขนาดใหญ่ไว้ตรงนี้ ออกซิเจนของเราเครื่องผลิตออกซิเจนของเราจะกินพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมด นี่คือเครื่องผลิตออกซิเจนขนาดใหญ่โคตรๆไปเลย ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมจะมีน้ำมา support มันหรือเปล่า แต่แต่ผมเจอบ่อน้ำตรงนี้หนึ่งบ่อ เพราะฉะนั้นก็ก็มีโอกาสผมว่าที่เราจะมีน้ำใช้นะ แต่ผมจะเตรียมไว้เป็นลายสำหรับผลิตออกซิเจนตรงนี้ ซึ่งถ้าน้ำอย่างเดียวไม่พอเนี่ย ผมก็มองว่าเราเรามีรัดเยอะ เราสามารถผลิตคลอรีนกับออกซิเจนได้โดยใช้สนิม สนิมจากปลาตรงเนี้ย ซึ่งตรงจริงตรงเนี้ยผมเพิ่มได้เป็นแปดตัวเลยนะ Jawbo เนี่ย เพิ่มพ่อพันธุ์เป็นแปดตัว เกินไปบอกเลย ผมบอกเลย เกินไปเยอะเลย เกินเบอร์มากนะห้าโล โอเคแปดโล มันเกิน มันเกินไปอ่ะจริง นี่ตอนนี้คือดูดูปริมาณการผลิตเมล็ดของผมจาก อ่าเมล็ดข้าวโพดตอนนี้นะครับ เรามีอยู่สามร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมา จับเวลากันว่าในหนึ่งวันเนี่ย เราจะมีเมล็ดเหลือเท่าไหร่ นี่ขนาดปลาผมกินเมล็ด อ๋อผมมีอันนี้เลี้ยงด้วยนี่หว่า มี millet เลี้ยงด้วย มี millet กับ lula plant เลี้ยงด้วยครับตรงนี้ แต่ก็พูดถึงดูดิเจ็ดสิบหกแล้วสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้ว ผมมองว่า นี่มันเป็นอะไรที่เนี่ย ตอนนี้เรามีสิบหกตัวนะครับ เป็นปลาพ่อพันธุ์สิบหกตัว ซึ่งนี่คือหนึ่งใน combo ที่แบบทรงพลังอำนาจมาก ผมไม่เคยเจอฟาร์มไหนที่มันจะโหดขนาดนี้มาก่อน เรียกได้ว่า มันมันโหดถึงขนาดที่ว่า เราใช้แรงงาน duplicant แค่สามตัวเนี่ย เข้าคำนวณคร่าวๆเอาแค่ เนื้อจาก lump นะ ที่เราไม่ได้เอาเนื้อสมมุติว่าเราไม่ได้เอาเนื้อไปเลี้ยงเล็กนะ เอาแค่เนื้อจาก lump กับเนื้อจาก jawbo เนี่ย อ่า jawbo เนี่ยจะออกไข่ ทุกๆสิบเจ็ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง cycle ใช่ไหมเอาสิบเจ็ดหารหนึ่งร้อย เอาหนึ่งร้อยหารสิบเจ็ดผู้ผิด หนึ่งร้อยหารสิบเจ็ดเราจะได้ห้าจุดแปดตีไปว่าอ่ะหก หก cycle โดยประมาณหก cycle เท่ากับหนึ่งหมื่น สองพันกิโลแคลนี่คือหก cycle โดยประมาณนะอันนี้โดยประมาณเอาเอาแบบตัวเลขกลมๆเลยได้คุยง่าย ทั้งทีนี้ jawbo เนี่ยมันออกลูก ประมาณหก cycle ต่อหนึ่งตัว ลูกมันเนี่ย จะผลิตเนื้อให้เราประมาณหนึ่งหมื่นสองพันกิโลแคลที่เป็นแบบ ดิบๆนะ ยังไม่ได้เอามาเป็น smoke fish ถ้าเราเอามา smoke เนี่ย จากหนึ่งหมื่นสองพันต่อตัวเนี่ย จะเด้งไปถึง สองหมื่นสองพันสี่ร้อยกิโลแคล ต่อหนึ่งตัว นั่นหมายความว่าในหก cycle ปลา jawbo หนึ่งตัวเนี่ย ผลิตลูกนับแค่รุ่นลูกมันนะ เพราะว่ามัน อายุมันค่อนข้างเยอะ คือหนึ่งร้อย cycle ผมเขียดเอาไปบวกเพิ่มอีก แต่ว่าก็ถ้าหนึ่งร้อย cycle แล้วหารหารด้วยหมื่นก็เหลือแค่ ประมาณร้อยกว่าไซร้อยกว่าแคลต่อหนึ่ง cycle เองอะผมว่าขี้เกียจ ขี้เกียจเอามาคำนวณ คิดแค่ลูกมันอย่างเดียว ลูกมันหนึ่งตัวหก cycle สองหมื่นสองพันหกสองหมื่นสองพันสี่ร้อย ถ้าเรามีแปดตัว แปดตัว คูณอ่าเดี๋ยวนะ เอาสองหมื่นสองพันสี่ร้อย หารหกก่อน เราจะได้เป็นสามพันเจ็ดร้อยกิโลแคลต่อหนึ่ง cycle โอ้ เยอะเกิน สามพันเจ็ดร้อย กิโลแคลต่อหนึ่ง cycle ต่อ Jawbo หนึ่งตัว ถามจริง Jawbo Jawbo นะ <laughs> นี่คือถ้าเรามีแปดตัวใช่ไหมคูณแปดเข้าไป สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบหก ต่อหนึ่ง cycle ในการผลิต โดยที่ไม่ต้อง groom ด้วยซ้ำไปสำหรับปลาตัวนี้ โอ้โห เหลือจะเชื่อ อ่ะ ผมเก็บตัวนี้ไว้ก่อน ตีคร่าวๆไว้ว่าแปดตัว สามหมื่นแคล แล้วอ่าเนื้อนี้ไม่น่าเหลือ เพราะว่าสิบหกตัวเนี่ย มันจะใช้เนื้อในการจากรุ่นลูกของตัวพาชูเนี่ยมาเลี้ยง Jawbo ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น Jawbo เนี่ยสามหมื่น สามหมื่นกิโลแคล แล้ว lump ล่ะ lump เนี่ยแปดเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง cycle ถ้าอย่างนั้นเอาหนึ่งร้อยหารด้วยแปดเราจะได้ประมาณสิบสองจุดห้า cycle สิบสองจุดห้า cycle ต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งต่อหนึ่งตัวอ่าหนึ่งตัวลูกมัน สิบสองจุดห้า cycle แล้วหนึ่งตัวเนี่ยจะ drop เนื้อให้เราสิบสองกิโลใช่ไหมอ่าสิบสองกิโล นั่นหมายความว่ารุ่นลูกของ lump เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยจะผลิตเนื้อสิบสองกิโลอ่ะถ้าเราแปลงเนื้อสิบสองกิโลให้เป็นกิโลแคลเราจะได้หมด สามหมื่นสองพัน นั่นหมายความว่า lump หนึ่งตัวที่กินอาหารเนี่ยจะผลิตให้เราอาหารให้เรา สามหมื่นสองพัน หารด้วย สิบสองจุดห้า cycle ละ สองพันห้าร้อยหกสิบ กิโลแคลต่อหนึ่งตัว ตอนนี้ผมมีสิบตัวด้วยกัน สองหมื่นห้าพันหกร้อย กิโลแคล เท่ากับว่าฟาร์มนี้หนึ่งฟาร์ม บวกกับฟาร์มนี้หนึ่งฟาร์ม ซัดไปแล้ว หกหมื่น แคลอรี่ นี่คือ นี่คือ อันนี้คือถ้า อ่า สมมติ สมมติ อันนี้คือตีคร่าวๆนะ อันนี้สองหมื่นห้า อันนี้สามหมื่น คือแบบ เฮ้ย มันเกินเบอร์ไปเปล่า แล้วไอ้ตัวเนี้ย ตอนนี้คือกำลังการผลิตของผมเนี่ย ผมสามารถขยายตัวฟาร์มข้าวโพดเพิ่มขึ้นไปได้อีก แล้วก็ปลูกมิมิก้าเพิ่มขึ้นไปได้อีก เพราะว่าข้าวโพดอะยังไงก็เหลือ ผมบอกเลยตอนนี้ผมมีข้าวโพดอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่ากิโลแคล แล้วเราทำห้องสำหรับหมักข้าวโพด เพื่อให้ข้าวโพดกลายเป็นดิน pollute dirt ได้เร็วขึ้น จากนั้นเราเอา pollute dirt ไปไปเปลี่ยนให้กลายเป็นดิน เอามาลดมิมิก้าได้ต่อนะ อ้าว เอาไปเล่นไปเนี่ย มิมิก้าใช้ดินถูกไหมสิบกิโลต่อถึง cycle นั่นหมายความว่านี่คือ survival chain อันใหม่ที่ผมคิดค้นขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องตัด T-Rex ออกไปจากสารระบบ สมมุติสมมุติ เราสามารถเพิ่มจำนวน sweet corn ได้อีก เพิ่ม Mimiga เพิ่มเข้าไปอีก แล้วเพิ่มปลาเข้าไปอีก โอ้โห ถามจริง ผมว่าดาวนี้ถ้าเราผลิตออกซิเจนพอ เออ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม ประเด็นคือการที่เราใช้ผลิตใช้สนิมในการผลิตออกซิเจนเนี่ย Rust Oxidizer ตัวนี้ เราใช้ rust เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมต่อวิใช่ไหม เดี๋ยวผมคำนวณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณ หกร้อย ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณ หกร้อย ป้าง สี่ร้อยห้าสิบ กิโล สี่ร้อยห้าสิบ กิโลต่อหนึ่ง cycle หนึ่งเครื่อง ตัวนี้ผลิต หกสิบ เอา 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 สี่ร้อยห้าสิบ หาร หกสิบ เราต้องใช้แค่ เจ็ดจุดห้า ตัวในการ run Rust Oxidizer หนึ่งตัว เนี่ย ตัวเนี้ย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หก หกร้อย วินาทีเนี่ย เราจะได้ออกซิเจนประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กรัม ศูนย์จุดห้าเจ็ด คูณด้วย หกร้อย ตั้ง สามร้อยสี่สิบสอง หาร หกสิบ เลี้ยง duplicant ได้ประมาณ หก ตัว นั่นหมายความว่า Jawbo แปด ตัวนี้สามารถใช้ในการผลิตออกซิเจน และผลิตเนื้อให้กับ duplicant ประมาณ หก ตัว ซึ่ง หก เนี่ย คูณ สองพัน โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลแคล เท่ากับว่า Jawbo แปด ตัวเนี่ยเลี้ยง duplicant ได้ หก ตัว แล้วเหลือทอนเป็นกิโลแคลอีกประมาณ สองหมื่น อ่า หมื่นแปด หมื่นหก อ่า หมื่นหกพัน ประมาณนี้ ซึ่ง ซึ่งก็คือยังเหลือทอนนึกออกไหม แต่ปัญหาคือตัว Rust Oxidizer เนี่ย มันจะต้องใช้ chlorine gas มันได้ chlorine gas ด้วย แล้วก็ใช้เกลืออีก ศูนย์จุดสองห้า กิโล สองห้า คูณ หกร้อย คูณ อ่า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเอาเกลือมาจากไหน ใช่ครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ เร็ก เร็กผลิตน้ำเกลือครับ เป็นน้ำแข็ง เป็น brine ice หกสิบสี่ กิโลต่อหนึ่ง cycle บ้าไปแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเราเอา brine ice มาผลิตเป็นซอลเนี่ย เป็นเกลือนะครับ เท่ากับว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยผลิตเกลือประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม บวกกับน้ำอีก สี่จุดหก ใช่ไหม เท่ากับว่าเราจะมีทั้งน้ำมีทั้งเกลือ มีน้ำไปผลิตออกซิเจนด้วย และมีเกลือไปผลิตเป็นเหล็กด้วย ไปขัดสนิมด้วย เราได้เหล็กด้วยนะ เราสามารถเอาไปต่อยอดทำเป็น steel ต่อได้อีก โดยการบดเปลือกไข่พวกนี้ให้กลายเป็น lime จากนั้นเอาไปหลอม steel ได้อีก โห นี่มันสุดยอด perfect combo โดยที่หลักๆแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่า หกหมื่น กิโลแคลด้วย duplicant สามตัวเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ มีประสิทธิภาพสุดๆ หกหมื่น กิโลแคลนี้คิดมาจากไหน อ่าอย่าลืม ตรงนี้ สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้ สองหมื่นแปดพัน เป็นประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้ ผมขี้เกียจกดเครื่องคิดเลข แต่ว่าหนึ่งคนที่เราต้องใช้เนี่ย อย่าลืมว่า smoker เนี่ย มันต้องการแรงงานแค่เวลาเอาออก จากเครื่อง นั่นหมายความว่าเราสามารถเพิ่มจำนวน smoker เข้าไปอีก ปึ้งมึงมึง เพิ่มจำนวน smoker เข้าไปอีก สิบ เครื่องก็ได้ โดยที่มีเชฟแค่คนเดียว กำลังการผลิตของเราจะเป็น สิบ เท่า ทันที โดยที่ใช้ duplicant แค่คนเดียว อันนี้ อันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สอง คือเชฟเนี่ยสามารถเป็นคนเดียวกันกับชาวนาได้ อ่า เป็น เป็นชาวนาด้วย มี skill เชฟด้วย แล้วเลี้ยง rancher ได้ด้วย แต่ผมว่า workload มันจะเยอะไป เราควรแยกเป็นคนๆแหละ ชาวนาคนหนึ่งแล้วก็ คนเลี้ยงสัตว์คนหนึ่ง นั่นหมายความว่า เฮ้ย นี่มันสุดยอด combo เดี๋ยวโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพอเราเริ่มต้นวันใหม่เนี่ย เดี๋ยวเรา cap ตรงนี้ก่อนว่า เรามีเมล็ด ประมาณ สามเจ็ดเจ็ด โอเค สามเจ็ดเจ็ด ครับ ตอนนี้ คนนี้ก็โอ้โห ของก็ดี เอามาเลยละ เอาเลยละ ไม่ไหวละ ก็จัดไปเลยละกัน อาหารเรามันเยอะเหลือเกินนะสิ ติดแค่ออกซิเจนแค่นั้นแหละ แต่เดี๋ยวเรา เราก็เคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้ไง ตรงนี้จะถูกเคลียร์ก่อน เนี่ย ตรงเนี้ย ผมจะเคลียร์ตรงนี้ จากนั้นสร้างโรงไฟฟ้าด้วยภูเขาไฟตรงนี้ก่อนเลย หนึ่งลูก เราจะติดโรงไฟฟ้าปึ้งๆ ติดระบบหล่อเย็นหินปึ๊บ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  จากนั้นทำบังเกอร์ ปิดปึ๊บแล้วก็ทำระบบเก็บอุกกาบาตเพื่อเก็บเหล็กพวกนี้อีกทางหนึ่ง โอ้โห นี่มัน สุดเกินดาวนี้ผมชอบอ่ะ <laughs> ผมก็ชอบเลยอ่ะ คือเลี้ยงไดโนเสาร์นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เรา โห เรามีสามแปดสามแล้วอ่ะ แปลว่าผมเพิ่มจำนวนปลาได้อีกนะ นี่ขนาดสิบหกตัวแล้วนะ <laughs> โคตรเวอร์เลยอ่ะ